ทำอาจ
ทำเองเหรอคะ
ใช่อาจจะทำไม่ครบ
ทำไมล่ะคะ หือ
หมดเวลา
หมดเวลาก่อน
มีเวลา
ใครสอนหนูพับกลีบกระทงอะ
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่อะ
พับเองเหรอ
พับมั่ว
ว้าย เก่งจังเลย ดูผลงานกระทงพี่ๆสิ แล้วไปเอาดอกไม้มาจากไหนอะลูก
ขอเพื่อนมา
ฮะ
ขอเพื่อนมา
ขอเพื่อน เพื่อนใจดีจัง ก็เมื่อเช้าแม่ไม่ได้เอาดอกไม้ให้
เมื่อเช้า พี่ไปขอเพื่อนดอกหนึ่งมา
อ๋อ ธูปอีก ดอกหนึ่งอะไรทำไมมีตั้งหลายดอก
เอาเศษมา
ฮะ
เศษตกแต่งมาดอกใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อ๋อ ขออันที่เพื่อนไม่ใช้แล้ว
ใช่ส่วนอันนี้ตอนที่พี่นั่งรอ
อ๋อ
ที่นั่งรอตอนกับที่พี่ไปศาลนั่นแหละ
อ๋อ
นั่งรอแล้วทีนี้เห็นเพื่อน เพื่อนบอกว่าเอาไหม ถาม เพื่อนก็ถาม แบ่งไหม แบ่งแบ่ง
อ๋อ
ห้องค่ะ
โอ้ ไปขอมาจากห้องห้าอีก
เออ ใช่
<giggles>
เป็นเป็นช่อ
เหรอคะ
ช่อดอกไม้แบบนั้นเลย
อ๋อเพื่อนใจดีจุง
ช่อไหว้พระ
อ๋อ
ใช่ช่อหนึ่ง
เพื่อนใจดีจัง
แล้วก็ดอกดาวเรืองนี่เก็บมาอันนี้ก็ของเพื่อน
อืม อ๋อ <chuckles>
มันไม่พอ
อ๋อ แล้วใครให้ธูปมาล่ะลูก
นานี้
นามิ อืม
แล้วกระทงนี่ก็เพื่อนให้มาเหมือนกัน
อ้าว ตกลงทำเองหรือยังไง
ทำเอง
อ๋อ หมายถึงต้นกล้วยน่ะเหรอคะ
ใช
ฐานมันอะนะ
่ ใช่ แล้วก็หนูทำต้นนี้เองเป็นใบตอง
อ๋อ เพราะว่า ทำไมถึงได้เอาฐานมันจากเพื่อนล่ะ
พี่แพ้ให้ถามหนูมาเท่านี้
ฐานเล็กๆใช่ไหมคะ แม่กลัวหนูทำไม่เสร็จไง แม่ก็เลยให้อันน้อยๆไป
ว้า ทำสามสิบนาทีหนูเสร็จแล้ว
<chuckles> อ๋อ
ทำสามสิบนาทีหนูก็เสร็จแล้ว
เหรอคะ หนูจะเอาไปลอยที่ไหนล่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เหรอคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปลอยกัน
บลบพรุ่งนี้ได้ไหมพี่ว่าใบตองเหี่ยวหมดก่อนนะ
ไปลอยที่ ไม่เหี่ยว เดี๋ยวเอาใส่น้ำ เอาน้ำชุบๆไว้
อืมเดี๋ยวพี่ขอดูนะ
อืม เอาใส่ถุงไว้ เดี๋ยวแม่เอาน้ำพรมๆอะไรคะ
ไม่ไม่ ไม่ มี คือพี่รีบแค่ไหน เข็มหมด
เหรอ เอาแล้วไปเอาเข็มมาจากไหนล่ะลูก
ขอเพื่อนมา
ขอเพื่อนอีกเหมือนกัน
ใช่ เพราะว่ามันเย็บไม่ติดอ่ะ
อ๋อ
มันหนาไป
อืม
เลยมันเลยต้องใช้เข็ม แล้วเข็มเพื่อนยาวด้วยนี่
โอ้
นี่พี่เพชรดูนะพี่รีบขนาดไหน ไม่ได้ใช้เข็มปัก
อืมไม่
ต้องใช้กรรไกรแทงเข้าไปแล้วก็เสียบเข้าไปเอา
อืมไม่เป็นไรค่ะ อันนี้มันแค่ดอกไม้ก็ประดับได้
อ่ะ อันนี้เสียบ
อย่าดึง อย่าดึง
ไม่ ไม่ได้ดึง
มันจะหลุด
ไม่ไม่พี่เสียบไว้อยู่แล้ว อันนี้อันที่ไม่ได้เสียบ
อืม ค่ะ อืม เอาประกอบเข้าไปเหมือนเดิมแล้วใส่ถุง เดี๋ยวแม่จะไปใส่น้ำให้
เนี่ย พี่แพ้เห็นไหม
อืม
หนูรีบขนาดไหน
อืม
อือหือ
อ่า ประกอบไป เดี๋ยวแม่ไปพรมน้ำให้ค่ะ
อืม
ไปทำการบ้านต่อทีเนี้ย
ไม่เอา
เอา
จะไปเล่น
การบ้านจะไม่เสร็จ
เสร็จ อันอันนี้ทำทำคาบหก
ตั้งหลายวิชานะลูก
จิ้มก่อน
<laughs> เอาทำไมเอาไปไว้ตรงนั้น
<laughs>
จะจุดธูปยังไงเราเอาไว้ข้างล่างค่ะ
จริงๆอ่ะถ้าพี่ไทยมีดอกพวก ดอกพุธ ที่จะเอามาใส่ตรงนี้
อืม ไม่มีค่ะ ดอกพุดบ้านเรามันเพิ่งเกิด
โอ้ยพี่เพชรรู้ไหมหนูเกือบทำเป็นหยิบขันหมากเมกนะ
นะคะ
ใช่หนูพับเข้าไปสองอันอ้าว
อืม
ลืมทำกระทง
อือโอเค อ่ะอ่ะเก็บได้แล้วค่ะไป เก็บไว้โอเคอ่ะบ๊ายบายหน่อย
อ่า
บุยบุ ยสวัสดีค่ะ ทำดีๆเอาใหม่จิ
แป๊บนึง
<laughs> โอ้โห ความรกของบ้าน
เฮ้ย
<laughs> อ่ะ
จริงๆหนูไม่ได้ทำ
อ่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีๆ
สวัสดีค่ะ
สวยๆสิ